โอ้
อลังการงานสร้างอย่างที่บอกไปไหมดาว
งานสายใหม่จริงๆค่ะผม
EFM ศุกร์เปย์DAY
ต้องยิ้มประมาณไหนนี่กว้างไปใช่เปล่าหรือต้องทำหน้าเหงาให้เขาเอาใจใส่
เมื่อตะกี้ยังน่ารักแต่อีกปักก็น่ายักเธอดูสับสนเมื่อตะกี้ยังเข้าใจแต่ตอนนี้ไม่เข้ากลายเป็นคนละคน
รักเธอได้หรือเปล่าให้ฉันกี่คะแนนอยากมีเธอเป็นแฟนนี่ทำยังไงก็จะ yes I do รักนี้ยังต้องฝึก เมื่อมีเธอเป็นครู
ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แค่มีเธออยู่กับแบบ yes I'm fine
สวัสดีครับคุณแตงโม
สวัสดีค่ะ
แตงโมชอบนนนท์ไหม
ชอบค่ะ
ถ้าผมไปเต้นแบบนั้นผมจะหล่อเท่านนนท์ไหม
เธอรู้จักแบบอาการกิ้งก่าซ่าปะ เป็นกิ้งก่าแล้วซ่า และคำถามข้อที่หนึ่งของแตงโมถามว่า
ใครต้องไปสอบใหม่ครับ
นี้ค่ะ
เพราะอะไรคะ
นี้ยังต้องฝึก
เฮ้ยแตงโมมาถูกทางแล้ว
คำถามข้อที่สองของแตงโมถามว่า
ใครทำให้ต้นไม้แหลกละเอียดครับ
เวลาที่ทำอะไรให้มันละเอียดเนี่ยต้องทำไง
ใครสาบอ่ะ
ดู
นี่ยังไง
เธอดูสับสนดูสับสน
ดูสับสนไง
สับสนไง ถ้าเก่งแบบนี้ไม่เป็นไรให้ตอบไปข้อหนึ่งถ้าตอบถูกเราจะให้ถุงผ้า EFM Limited Edition สีขาวไปนะแตงโมนะเอาลายเซ็นนะนนท์ไหม
เอาค่ะเอา
ไม่มีให้หรอกไม่มีให้หรอกแหมรีบตอบเลยตาบ้าในเพลงนี้นะใครเป็นเกษตรกรง่ายมาก
ง่ายหรอ กระดูกสันหลังของชาติเขาทำอะไร
อะไรอะไรไม่รู้
อะไรอะไรไม่รู้อ่ะแต่ว่ากระดูกสันหลังของชาติเขาก็ทำนาไง
ถ้าฟังจากเพลงมันชัดมากนะเขาร้องว่าต้องทำนานะ
ต้องทำนาต้องทำนา
เห็นไหม
ต้องทำนา
Farmer เลย
ต้องทำนาค่ะ
ต้องทำนา
ขอโทษด้วยนะแตงโมแฟนนนท์สวัสดีคุณติ๊บค่ะคำใบ้ของคุณติ๊บ
ศิลปินท่านนี้นะครับคุณติ๊บครับมีภรรยาเป็นชาวต่างชาติครับ
10 วินาทีเลือกให้ดี 1,000 บาทจะเป็นของคุณหรือไม่ไปค่ะ10 วิไป
ได้ค่ะบอยพิษณุค่ะ
และบอยพิษณุเป็นคำตอบที่
ที่
เอาเฮ้ย
โอ้ Congratulations เฮ้ย ติ๊บนี่คุณติ๊บเป็นสายแรกเลยนะตั้งแต่เราเปิดเปเดมา3สัปดาห์4สัปดาห์ที่ตอบถูกในข้อแรกอ่ะ
ที่แล้วโทรมาใช้ชื่อคุณกระแต
ตอนนี้เลยชื่อคุณกระติ๊บโอ้ฉลาด ดี
เพราะกลัวว่าเป็นสายซ้ำเดี๋ยวไม่ให้โทรไม่ว่าไงก็ตามแต่สัปดาห์นี้คุณติ๊บรับไปเลยแจ็คพอตครับ 1,000 บาทครับผม
ยินดีด้วยนะคะคุณติ๊บนี่ไงได้ค่าทางด่วนแล้วนะคุณติ๊บนะขึ้นโทเวลไปเลย
EFM ศุกร์เปย์DAY